ฝากมอนิเตอร์คลิปโฆษณาน้ำหอมของดิซิเน่ที่เพิ่ง launch ไปตอน9โมงด้วยนะครับ แต่ว่าติดโลโก้บริษัทเราตัวใหญ่ๆลงไปด้วย ถ้าเขาไม่โอเคเนี่ย ก็ชาร์จเขาเพิ่ม เขาจ่ายครบเมื่อไหร่ ค่อยต่อหัวนักแสดงลงไปให้นะครับ
ขี้งก
พวกแกก็รู้ว่าสำหรับฉันเนี่ย เรื่องเงินต้องมาก่อน คุณอะนะ ภาพศิลปินจิตรกุลธร
ใช่
ผมจะขอบรีฟงานคุณคร่าวๆก็แล้ว
ผมไม่รับ
อะไรนะครับ
ทำไมผมต้องไปทำงานให้กับไอ้พวกมันไม่เข้าใจศิลปะอย่างแท้จริงดูด้วย
เยอะ
ไอ้ทานมันกำลังจะได้เล่นซีรีส์วาย
จริงดิ
เล่นกับพี่หนึ่งด้วยนะ
งานเนี้ยน้องธารน่าจะแรงแซงคนอื่น
ทำไรอ่ะ
ฉันถามแกจริงๆนะเว้ย แกคิดยังไงกับพี่หนึ่งวะ
ผมเห็นคุณเจอเขาที่ไรเนี่ยเสียอาการทุกทีเลย
พวกแกสองคนปากกับใจไปคนละทางเลยเนาะ
เฮ้ย ไอ้บ้าแม่เลย ห้ามพูดอะไรให้ใครฟังเด็ดขาดเลยนะ
ครับ
หรือว่าพี่ภาพจะไปแอบนอนกับอีกคนใจง่ายที่ไหน
แต่แบบว่ามันก็ดีไม่ใช่หรอ ทำไมคนอื่นจะรู้ไม่ได้เนี่ย
เพราะคุณแม่งโคตรห่วย
เสร็จงานแล้วคุณจะได้รีบไล่ผมไปเร็วๆใช่ไหม
เอาจริงๆผมคงคิดผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะที่พาคุณมาทำงานในบริษัทผม
เห็นคนในรูปไหม
ผมไม่เห็นรู้เลยว่าในรูปมีคนอยู่ด้วย
ถามคุณศิลปินสิครับ
ฉันเพิ่งเข้าใจเหมือนได้เจอ สิ่งสำคัญ ความรู้สึกนั้นที่มันยัง ขาดหายไป ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ